เอาละครับมาดูคู่สองในรายการเอาสวัสดีน้องชายแนะนำตัวคนทางบ้านเลย
สวัสดีครับผมก้องพิชิตแดงจิวรี่ครับ
วันนี้เจอกับเพชรพระสังนะเคยชกไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
ไม่เคยชกรูปร่างเนื้อตัวใครยาวกว่ากันนี่
ผมยาวกว่า
ยาวกว่า เราเป็นมวยเพศไหนอะ
มวยเข่าอะ
มวยเข่าคู่ต่อสู้ล่ะ
เข่าได้
เขาด้วยกันทั้งคู่เหรอเราสูงเท่าไหร่
ครับ 177ครับ
เป็นไงน้ำหนักปล่อยๆ
บ่อยๆ60 กิโล
ปีนี้อายุ
อายุ17ครับ
ผลงานหลังๆ3ไฟไหนเล่าให้พี่น้องทางบ้านฟังมันชนะใครบ้าง
ชนะโยโย่แล้วก็ชนะแล้วก็แพ้25ตาไทยไอบันแล้วก็มาชนะ ซามูไรสีโอปอ
ล่าสุดใช่ไหมร้อยเท่าไหร่
ตอนนั้นมาต่อยเต้นนะ
อ๋อที่พลิกไปพลิกมาที่ยกสามนะสมุไรนะ
ครับ
วันนี้เจอกับเพชรวัด พรพระสังเขามีอะไรน่ากลัวไหม
ก็วงในเข่าเองนะ
เราแก้มาอย่างดี
แก
ที่เบียมยิมมานะ
ครับ
อ่ะเรากลบคุมต้องคุมไหมน้ำหนักขนาดนี้
ก็คุมมานิดนึง
ก็สัก3 โล 4 โลกินอิ่มนอนหลับสบาย
ครับผม
ลูกหลานจังหวัด
จังหวัดพัทลุงครับ
พัทลุงอีกแล้วบ้านเดียวกับจิมมี่แล้วเอาความไปกับชิตากันหน่อยครับ
ฝากพี่น้องจังหวัดพัทลุงนะครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเย็นนี้เต็มที่นะ
โอเคครับผมขอบคุณครับไป คู่สองในรายการครับวันนี้มวยไทยพลังใหม่อ้าววันนี้น้องชาย
นี่ครับ
แนะนำตัวทางบ้านแล้วครับ
พอภาษาอังกฤษตรงว่า
ช้าๆขอได้ฟังหน่อยเป็นไงเจอใครวันนี้
พอภาษาอังกฤษตรงว่า ครับพี่ก้องพิชิตครับ
เป็นไงวันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
123ครับ
เหยียบตาชั่งครั้งแรก
122.8ครับ
ตอนสอบใช่ไหมตอนนี้ผ่านยัง
ครับ ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วนะเราเป็นมวยประเภทไหนอะ
ไม่เข้าครับ
คู่ต่อสู้
ไม่เข้าครับ
เขาด้วยกันเคยเจอไหม
ยังครับ
เห็นเขาสูงกว่าหรือว่าเตี้ยกว่าหรือว่าเท่าๆกันหรือว่ายังไง
สูงกว่าครับ
เราสูงกว่าเขาหรือเขาสูงกว่าเราเขาสูงกว่าเราเป็นไงผลงานหลังๆเป็นไงบ้าง
เขาสูงกว่าเรา ก็แพ้คะแนนเสือลายจิตเดินจำมา
ร้อยเท่าไหร่วันนั้นล่าสุดเหรอ
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นนะ
จำไม่ได้
จำได้ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
122ครับ
เวทที่ชอบเท่าไหร่
ก็ 122ครับ123เนี่ย
นี่นะ 122 123เอาเราสูงเท่าไหร่อะ
169
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
59 กิโล
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
18ครับ
18 เรามีอะไรจุดขายกับเราหมัดเข่าศอกหรือว่าไง
ครับ โอ้มัดครับ
หมัดนะ
ครับ
ไม่โดนหมัดเขาพอนะ
ครับ
คู่ต่อสู้มีอะไรนะผมวันนี้คิดว่า
ก็เข่า
เข่านะ
ครับ
สนุกแน่นอนลูกหลานจังหวัด
สตูลครับ
คนสตูลก็ควักเลยครับพี่น้องสตูลครับ
ว่าเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมทำให้เต็มที่ครับ
โอเคก็จบก็มาเนาะ